สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม ขึ้นแล้วเมย์หลังคา
อ่า
หลังคา เอ่อแผ่นสุดท้าย
ของหลังนี้
ของ หลังนี้ศาลานะครับผม อเนกประสงค์ จอดเอาไว้จอดรถ แล้วก็ทำนู่นทำนี่ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย หลังจากที่เรารอมาสองวันนะครับ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าฝนตก นี่พี่ทุยเรียบร้อย เอ้ปิดหมดแล้ว
ครบ
พี่ทุย พอปิดหลังคานี่เสร็จทำอะไรต่อทีเนี้ย
ราคาเนี่ย
นี่เสร็จแล้ว
ก็ใส่ครอบข้างบน
ทำไงต่อ อ๋อมีครอบด้วย
ครอบสันและครอบข้าง
ครอบสันข้างบนอ๋อ
แล้วครอบ
แล้วครอบข้าง ครอบสันข้างบนแล้วครอบข้าง เย็นอยู่นะ
เย็นพี่สมโอเย็นมาก
เออก็ดีกว่าตากแดดหน่อยอะ
เย็นอยู่
ถ้ามีลมเย็นๆมาชอบมากตรงที่มันมี ม่านเป็น ม่านต้นไม้
อืม
สมราคา
เออ
มุกบอกว่าสมราคารถหน่อย ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปธุระที่อุดรนะครับผม
ค่ะ
ก็เลย ตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่ช่วงประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วแหละแต่เมย์บอกว่าเดี๋ยวพี่เหน่งรอดูหลังคาก่อนว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
รู้สึกว่ามันเข้าดีอ่ะมันเข้าทั้งเสา ต้น เอ่อของเราแล้วก็เสาตรงศาลา
อืม
ออฟฟิศนะครับ สีด้วย
ใช่
นึกถึงวันที่เรามาตอนแรกๆนะเมย์วันที่มันเป็นป่ามัน
อืม
เป็นป่ามันมีแต่มันเดินมามีแต่มัน
มีแต่มันนะคะ
แต่ตอนเนี้ย เรามี ต้นมงต้นไม้มีร่มนะครับมีร่ม แล้วก็
คือ สั่งต้นไม้มาลงเยอะก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้หนาแน่นมากเพราะว่าพื้นที่มันกว้างมาก
ท้ายที่สุดก็ต้องอาศัยอาคารอยู่ดี
ใช่
ต้นไม้ที่เราสั่งถ้าหากว่าสั่งต้นเล็กก็ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ สองสาม ปีถึงจะโตถึงจะได้ร่มใช่ไหมล่ะอย่างต้นเนี่ยแปดร้อยเนี่ย
อืม
อ่า ปลูกไปน่าจะประมาณอีกหลายปีน่ะถึงจะได้ร่มจริงๆจังๆแล้วมันจะมีต้นไม้แบบต้นใหญ่ๆนะสามหมื่นห้าน่ะมันก็ได้ร่มแค่ประมาณเนี้ยเล็กๆเนี่ยมีร่มแค่นี้เอง
หลายเดือนมากใช่ เป็นปี <laughs> ใช่
ต้นสามหมื่นสี่หมื่นนะครับผมดูอ่ะสามหมื่นสี่หมื่น แต่ถ้าเราทำเป็นแบบเนี้ยเลยมันก็ได้นั่งได้อะไรจริงๆ
อืม
โอ้ลมมาลมเย็นดีชอบมากเลยมี เป็น เห็นไหม โพสท่าโพสท่า เดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผมผิด ดูดี มีเก้าอี้มานั่ง เหมือนกับกินหมูกระทะต่อ
อืม
ตรงฝั่งนี้นะ เพราะตรงนี้มันจะใกล้ต้นไม้
อืม
มีต้นไม้ล้อมรอบเลยเห็นไหม แต่ถ้าด้านข้างออฟฟิศฝั่งนั้นน่ะ ต้นไม้ก็ไม่ได้ล้อมเท่าไหร่ จะน้อย แต่ตรงนี้คือมีต้นไม้ล้อมรอบเลย ล้อมรอบ
ทำที่นั่งตรงไหนอ่ะ
ที่นั่งก็
ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้จะล่มมาก
ที่จริง ฝั่งนี้ใช่ไหม
เพราะว่าแดดบ่ายจะมาทางนี้
อ๋อ
ตรงเนี้ยจะล่ม จะล่มทั้งเช้าทั้งบ่ายเวลาพี่จอดพี่ก็ต้องจอดมาทางนี้
แต่ จอดแค่ครึ่งเดียว ตรงนี้คือเว้นไว้
อืม
จอดแค่แค่ล็อกแรก ล็อกนี้คือเว้นไว้ แล้วก็นั่งตรงนี้ได้ ใต้ร่มไม้
พี่เขาบอกว่าพี่ เอฟ ซี บอกว่ามันก็ดีนะเผื่อบางทีเราจะวางของตอนลงจากรถหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่ต้องวิ่งใช่ไหม ถ้าฝนตก
อืม
ส่วนมากถ้าฝนตกเราเข้ามาจอดปุ๊บ ก็ต้องเล็งแล้ว เดี๋ยวต้องหาร่มหาอะไรมาวางไว้ตรงนี้
อืม
เผื่อ ฝนตกเราขับรถเข้ามา
ใช่
เราจะได้มีร่ม ครับ มีร่ม
ต่อไปจะเป็นช่วงน้องมุกรีวิวกับคุณพ่อนะคะ ขอมอบหน้าที่ให้คุณ
เราจะทำอะไรต่อไปคะคุณพ่อ
ใส่ข้อข้างก่อน
อ๋อ แล้วข้างบนล่ะคะ เราจะติดตั้งมันตอนไหน
บนใส่ทีหลัง
อ๋อ วันนี้คือแดดร้อนสุดๆ เขาบอกว่าวันนี้เป็น วันที่กลางวัน ยาวนานที่สุด กลางคืนจะ เร็วที่สุดนะคะ พระอาทิตย์วันนี้พระอาทิตย์จะตกลับฟ้าประมาณ สิบแปดนาฬิกา สี่สิบหกนาทีหรือห้าสิบเท่าไหร่นาทีก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าวันนี้ ดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตีห้าห้าสิบเอ็ด นาฬิกา นี่ อันนี้ก็เตรียมที่จะครอบด้านข้างนะคะ
ที่ไหนที่มัน
คุณพ่อวันนี้ งานจะเสร็จไหมคะ
เจ็ดฮะ
คุณพ่อบอกเสร็จนะคะ confirm มาแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ อุดรนะครับ เดินทางไปที่อุดร ตามที่แจ้งไว้กับ เอฟ ซี เมื่อเมื่อตอนต้นนั่นแหละ อ่าแต่ว่าไม่ได้บอก เอฟ ซี ไว้ว่ามาทำธุระอะไรนะ ก็จะบอกไว้ว่า คือรถคันนี้ เราใช้ เราใช้มาประมาณ หนึ่งแสนกิโลละ หนึ่งแสนกิโล ก็มี เพื่อน เหมือนกับว่าช่างเวลาที่ไปเข้าศูนย์น่ะเพื่อนก็แนะนำว่าโอ้ถ้าถ้ามันถึงแสนกิโลเนี่ยก็น่าจะมีการเปลี่ยนโช้ค เพราะว่าโช้คของผมเนี่ย เริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มตาย เมื่อเช้าก็โทรไปที่ศูนย์บอกว่าจะขอเปลี่ยนโช้คครับพี่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันโช้คมันครบแสนไมล์แล้ว ตามที่ช่างเขาแนะนำมาแต่แต่ที่ศูนย์เพิ่นบอกว่าให้ลองมาเช็คก่อนจะได้ไม่ต้องเสียตังค์บางทีโช้คมันอาจจะตายได้ตายหมายถึงว่าอาจจะมีการฝืดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็เลยจะเข้าไปที่ศูนย์ที่อุดรนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ น่าจะได้มีการเปลี่ยนล้อ ยางรถยนต์ พอเราขับมาตั้งแต่ สี่หมื่น ไม่สี่หมื่นตอนเนี้ยคือแสน สองหมื่นห้าพันแล้วนะ เราใช้รถคันนี้จะแสนแสนไมล์แล้วนะเมย์ เดินทางมาไกลมากเลยอะขึ้นเหนือล่องใต้ ก็ เอฟ ซี อาจจะไม่ได้เห็นคลิป ในวันนี้นะครับจนถึงช่วง อาจจะบ่ายสามบ่ายสี่โมงนั่นแหละ อาจจะตกใจว่าไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับเอารถมาทำ
เอารถเข้าอู่
เข้าอู่ทำเรื่องโช้คกับล้อยางนะครับสองอย่าง
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย ก็เป็นวันที่ร้อนมาก
สวย ตอนที่พี่ถ่ายพี่ทุย กับพี่สงพี่เบียร์ทำเรื่องหลังคานะพี่ก็ส่องกล้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมล่ะ ข้างบนเป็นสีฟ้าแบบ
สดใส
สดใส เมื่อวานขอไว้ว่า สาธุวันเนี้ย ขออย่าฝนจะตกนะฮะอย่าตกเพราะว่าอยากจะทำหลังคาให้เสร็จไง แล้วก็ได้ดังใจหวังจริงด้วย ก็ต้องขอบคุณฟ้าฝนด้วย ท้ายที่สุด <laughs> เหมือนเหมือนมีไลน์คุยกับท้องฟ้าเลย ขอขออย่าฝนจะตกนะ
ขอหวย
ขอแต่ขอหวยไม่ไม่มีได้ไม่มีได้เหมือนมีการติดต่อกันเลยกับกับฟ้าฝนขอได้ วันนี้ก็ฟ้าโปร่งเลยพี่ทุยก็น่าจะทำเสร็จ แล้วก็ เอ่อสัก แล้วก็มีการไปส่งของนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ นู่นแหละกลับมาน่าจะผมว่าน่าจะเย็นน่ะ เพราะว่าอุดรไปกลับนี่ก็สี่ชั่วโมงแล้ว เราออกมาตอนห้าโมงถึงอุดรน่าจะประมาณบ่ายโมงกว่า กว่าจะเช็ครถเช็คอะไรเสร็จ ทำธุระ นู่นนี่นั่นนะครับกลับถึงบ้านก็น่าจะหกโมง หรือทุ่มหนึ่ง